อยากเข้าใจธรรมให้ดูที่จิตตนเอง มีสติมุ่งมั่นปฏิบัติตัวให้เหมือนน้ำ สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุฒาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร
เหี้ยคบกับกิ้งก่า
สะดุ้งเลยนะฮะ
<laughs> ก็ภาษาโบราณเขาก็เรียกกันอย่างนี้
เดี๋ยว
อ๋อ
มันเจอมันตรงนะมันตรงกับที่
YouTube ไม่แบน
เอาเหรอ
แบนไหมอาจารย์
ไม่โดนไม่โดน
เหรอ อย่างอาทิตย์ที่แล้วเราก็คุยฤาษีกับเหี้ยใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้ว
ไม่งั้นจะเรียกว่าอะไร อันนี้เหี้ยคบกับกิ้งก่า
อันนี้
โอ
อันนี้เหี้ยกับกิ้งก่าจะมาดูต่อไปว่าจะแตกต่างกับฤาษีกับเหี้ยยังไงอืม
้
ก็อันเนี้ยก็มี กลุ่มเรียกว่าพญาเหี้ย
ครับ
อืม
ก็จะมีลูกหลานนะ
อืม
มีลูกหลานของตัวเองปรากฏว่าลูกหลานตัวเองเนี่ยก็มีด้วยกันอยู่5ตัว
ค่ะ
มันก็จะมีลูกที่มันดื้อนะพูดพ่อแม่พูดอะไรมันก็ไม่ฟัง นะมันก็ชอบไปเล่นกับกิ้งก่า
อ่า
นะก็เล่นกันไปเล่นกันมาเล่นกันทุกวัน เล่นไปเล่นมาไอ้เจ้าตัวเหี้ยมันตัวใหญ่ เวลามันเล่นมันก็จะชอบโถมเข้าหากิ้งก่าใช่ไหมกิ้งก่ามันตัวเล็ก
อืมเพราะกิ้งก่ามันตัว
มันตัวเล็ก
เท่านี้เองมั้งเท่า
ตัวเล็ก
ตัว
มือหน่อย
กว่าอีก
เหี้ยมันก็ชอบทับกิ้งก่า
เองอ่ะ
อ่า
โอ้คนละไซส์เลยนะ
กิ้งก่ามันก็รู้สึกไม่ชอบนะรู้สึกอารมณ์เสียว่าโอ้โหไอ้นี่มันตัวใหญ่มันชอบทับมันเหลือเกิน
ครับ
เวลาทับแล้วเนี่ยมัน อึดอัดมันหนักมันหายใจไม่ออกมันลำบาก
อืม
อย่างเงี้ยนะ
อืม
ไอ้เจ้ากิ้งก่ามันก็ไม่พึงใจ ก็บอกไอ้เหี้ยเพื่อนมันเนี่ยบอกว่า เอาต้องเอาคำข้ามหน่อย
ไอเขาเรียกว่าตัวได้ไหมอาจารย์
อ่า
บอกตัวเหี้ยเพื่อนมัน
เออ
เออ
ว่า
อะไรเงี้ย
นี่เวลาเล่นกันเนี่ยอย่ามาทับมันได้ไหม
ครับ
มันอึดอัด นะปรากฏว่าตัวเหี้ยเพื่อนเขาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ก็ยังทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะจนกิ้งก่าเนี่ยรู้สึกไม่พอใจแล้วนะ กิ้งก่าก็เลยคิดอุบายว่าเอ๊ะจะจัดการไอ้นี่ยังไง เพื่อนกันแท้ๆนะแต่กิ้งก่ามันก็กลับคิดไม่ดีนะ
อืม
กิ้งก่าก็เลยไปบอกนายพราน ให้นายพรานมาจับเนี่ยตรงนี้ตรงโพรงนี้มันมีตัวเหี้ยอยู่เยอะมาจับไปกินได้เลย
ครับ
ปรากฏว่านายพรานก็มา สุมไฟเข้าโพรงเหี้ยเลยจับรอจังหวะให้เหี้ยมันหนีออกมา
อืม
ค่ะ
ปรากฏว่าเหี้ยก็วิ่งหนีกันออกมานายพรานก็จับกินทุบตีจับได้
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันกินได้ใช่ไหมอาจารย์
ก็กินดิ
คงกินนะเนาะ
เดี๋ยวนี้คงกินกันเลยกินกันหมดหน่อยเองยังกินทุกอย่าง
นายพรานล่ากินหมด
นะ
อ๋อ
กินทุกอย่างใช่ไหมกินแมลง
แต่ตัวเหี้ยหนูไม่กินนะอาจารย์
เอาเหรอ ได้ข่าวว่าอิดกินแมลงสาบด้วยป่ะ ใช่ไหม
เออหัวเราะเสียงดังเดี๋ยวลืมไปว่าอยู่แถวว่าหัวเราะเสียงดัง
อะไรที่มันวิ่งอยู่ที่พื้นนี่หยิบกินได้หมด
อ่า
นะอันนี้ก็เรื่องตัวเหี้ยเขาก็กินเหี้ยกัน
ไม่นึกถึงเวลาที่เรากำลังขับรถมาแล้วแบบอยู่ออกมาแบบเดินอยู่ในคลองเนี้ยนึกถึงอันเนี้ยคือสมัยก่อนเนี่ย
ถ้าเราอยู่ในป่าไม่มีอะไรกินก็คงกินนะ
เอาอาจจะใช่สมัยก่อนมันอาจจะดูไม่สกปรกไง
ใช่ไหม มันก็ต้องกินคราวนี้คือพอปรากฏว่าเนี่ยเหี้ยก็ตายหมดนะแต่พ่อเขาหนีได้พญาเหี้ยหนีได้แต่เขาก็รู้สึกสังเวชใจว่าโอ้โหเนี่ย
อืม
เป็นเพราะอะไรลูกเขาเนี่ยไปคบกับคนไม่ดีไปคบกับไอ้กิ้งก่าเนี่ยนะเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเนี่ยถ้าเราคบคนพาลพาลพาไปหาผิด
อือฮึ
ค่ะ
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
อืม
อย่างเงี้ยถ้าไปคบคนไม่ดีใช่ไหม ก็เกิดหายนะขึ้นได้เลยตายกันทั้งครอบครัว
อะไร แล้วถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบกับคนสมัยนี้นะคะอาจารย์มันจะมีคนที่เป็นตัวเหี้ยเนี่ยเยอะเหมือนกับว่าตัวใหญ่อะแล้วชอบไปรังแคคนตัวเล็ก
อืม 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 เป็นอย่างนั้นตัวเราก็ต้องคบคนดี
งั้นแสดงว่าถ้าคนตัวเล็ก เอาคืนมั่งอ่ะก็ถือว่าผิดเหรอคะ
ก็ถ้าถูกลงแกนะ
อืม
เออ
ก็อย่างเนี้ยกิ้งก่าโดนตัวเหี้ยมันแกล้งมันทับแล้วอีกก็เลยไปบอกเลยค่ะว่าเนี่ยมีเหี้ย
แกล้งรัดกอดอะไรเงี้ย
ก็ซวยไง
อยู่ตรงเนี้ย ก็นี่ไงต้องซวย
ก็อย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ก็ถือว่าคบคนพาลก็ไม่ดี
เราก็คือเพราะว่าอะไรตัวเหี้ยเขาก็ไปเบียดเบียนคนอื่นไง
อืม
ถูกไหมพอไปเบียดเบียนกันไปเบียดเบียนกันมาทะเลาะกันไม่พึงใจก็เป็นอย่างนี้
แต่สุดท้ายก็คือกิ้งก่าก็ผิดที่ทำให้เพื่อนต้องตายเนาะ
เป็นอย่างนั้นนะฉะนั้นเราก็อย่างเงี้ยสมมติมาดูรายการเรา นี่ไงพากันจะทำบุญพากันสวดมนต์พากันนั่งสมาธิ
ครับ
พาไปพบครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยเนี่ยก็คือถ้าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
ก็คือ
คบคนพาลก็พาลพาไปหาผิด
ของเรามีแต่สิ่งดีๆแนะนำสิ่งดีๆ
ประมาณอย่างนี้
ถ้าสมมติว่าคบเพื่อนกินก็ต้องไปกินกับเพื่อน
อืม
เพื่อนพายกแก้วก็ต้องยกตาม
อืม
เพื่อนกินเราก็ต้องกิน
เพื่อน อืม
นะ
ถ้าไม่ยกเดี๋ยวคิดว่าไม่รักจริงๆ
อืม
อ่า
สรุปแล้วเมากอดคอกันกลับบ้านอย่างนี้
ครับ
เนี่ยชวนกันเละชวนกันไปสถานที่อโคจร อย่างเงี้ยชวนกันไปแล้วก็มียิงกันมีอะไรกันเนี่ยเป็นไง
อืม
เรียบร้อย
อืม
นะ